การแข่งขันวอลเลย์บอลยุชนยุงอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสาม ณ สนามพิกอารีนาเมืองเซเกตประเทศฮังการีวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกมในกลุ่ม สี่ นัดที่ สาม ระหว่างทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติบราซิล สาวไทยลงสนาม สอง เกมชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง มี สาม คะแนนเกมนี้ โค้ชโทนี่ อภิรัตน์งามมีฤทธิ์กุนซือทีมไทยส่งผู้เล่นลงสนามนำโดยกนกพร แสงทอง วริศรา ศรีทาเลิศ กาญจนา ศรีใสแก้ว ภัทรวดี คำนวณ พุทธิมน งามนวล ประพัทยา พลธรรม และมีกัลยรัตน์ คำวง กับณัฐมน เหลืองวัฒนวิไล สลับเป็นตัวรับอิสระ เซตแรกบราซิลเริ่มต้นเกมได้ดีกว่าทำเกมรุกได้อย่างเด็ดขาดก่อนจะเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อสิบสาม เซตสองสาวไทยเริ่มทำเกมได้ดีขึ้นและทำแต้มเบียดกับบราซิลได้อย่างสนุกแต่ในช่วงท้ายเกมบราซิลยังเล่นได้แน่นอนกว่าก่อนจะเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด เซตสามเกมของไทยดีในช่วงต้นเกมแต่ความแน่นอนของบราซิลยังทำได้ดีกว่าแซงเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อสิบห้า สรุปผลการแข่งขันบราซิลชนะไทย สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ลูอาน่า คามิลา คุสคอฟสกีของบราซิลทำแต้มสูงสุดที่ สิบสี่ คะแนน รองลงมาเป็นวริศรา ศรีทาเลิศทำ สิบสาม คะแนน สาวไทยลงสนามไป สาม เกมชนะ หนึ่ง แพ้ สอง มี สาม คะแนนเท่าเดิมนัดต่อไปจะลงสนามพบกับอิตาลีในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาที
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดสับตะไคร้เพื่อติดตามขอบคุณครับ